สัมผัสประสบการณ์ใหม่กับ OverField เกมมือถือ Rhythm Base ที่จะพาคุณผจญภัยในโลกไดโอรามาสามมิติ INUTAN Limited ประกาศเปิดให้บริการ OverField เกมมือถือใหม่ล่าสุดบน Google Play Store ไทยสำหรับผู้ใช้ Android แล้ว ข้อมูลทั่วไป คุณพร้อมที่จะดำดิ่งสู่โลกแฟนตาซีสามมิติที่เต็มไปด้วยรายละเอียด และความตื่นเต้นแล้วหรือยัง OverField เป็นเกมมือถือ Rhythm Base ที่ให้คุณสวมบทบาทกัปตันสำรวจหน้าใหม่ และเผชิญกับภัยคุกคามเหนือธรรมชาติในโลกที่วิทยาศาสตร์ล้ำยุค และเวทมนต์อยู่เคียงข้างกัน การผจญภัยในโลกไดโอรามา เกมนี้มีโลกที่ออกแบบมาในสไตล์ไดโอรามา หรือโมเดลจำลองขนาดย่อที่เต็มไปด้วยรายละเอียด และเทคนิคพิเศษที่น่านื่นตาตื่นใจคุณสามารถสำรวจ และเดินทางข้ามไปมาระหว่าง โลกแห่งความจริง และมิติกระเป๋าที่ซ่อนเร้นอยู่ ระบบเกม หัวใจของเกมคือการผจญภัย เชิงกลยุทธ์บนแผนที่ไดโอรามา ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ตั้งแต่การตามหาไอเทมที่ซ่อนอยู่ การไขปริศนาสุดท้าทาย ไปจนถึงการต่อสู้สุดน่ารักในรูปแบบ เกมกดตามจังหวะ Rhythm Base เคียงข้างเหล่าหายร่วมทีม สร้างทีมสุดยูนิค รวบรวมสมาชิกสุดยูนิคเข้าสู่ทีมของคุณไม่ว่าจะเป็นสาวน้อย ซินเดอเรลสายเทคโนโลยีหรือนักสำรวจสุดเออเพื่อสร้างสุดยอดทีมในฝัน และสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น ปรับแต่งสไตล์และฐานทัพ ปลดปล่อยความเป็นตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัด สนุกไปกับระบบ ปรับแต่งสไตล์ ที่ให้คุณย้อมสีเสื้อผ้าได้ถึง ยี่สิบ ส่วน สร้างลุคที่ไม่ซ้ำใครและสร้าง ฐานทัพ ในฝันของคุณได้อย่างอิสระ ตั้งแต่คาเฟ่สไตล์เรโทรไปจนถึงกองบัญชาการไซไฟสุดล้ำด้วยธีมเฟอร์นิเจอร์กว่า ยี่สิบ แบบ ศูนย์กลางโซเชียล หรือจะไปพักผ่อนหย่อนใจที่ Rota Plaza ศูนย์กลางโซเชียลที่คุณสามารถนั่งชิงช้าณชายหาด นอนเปลอยู่ในป่า หรือจะเข้าร่วมปาร์ตี้บาร์บีคิวและการประกวดคอสเพลย์ก็ได้ Features ผจญภัยในโลกไดโอรามาสามมิติ สำรวจโลกจำลองขนาดย่อที่สวยงามราวกับภาพยนตร์ การเล่นหลากหลาย ทั้งสำรวจ ไขปริศนา และต่อสู้ตามจังหวะดนตรี สร้างทีมสุดยูนิค รวบรวมสมาชิกที่มีเอกลักษณ์และสร้างความสัมพันธ์ ปรับแต่งสไตล์และฐานทัพ ย้อมสีเสื้อผ้าและสร้างฐานในฝันของคุณ ศูนย์กลางโซเชียลสุดชิล พักผ่อน หรือร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมาย คุณพร้อมที่จะเริ่มผจญภัยแล้วหรือยัง ดาวน์โหลด OverField ได้แล้วบน Google Play Store ไทย